ตามรอยปั้นเหน่ง กระดูกหน้าผากแม่นาคพระโขนงสาบสูญหรือถูกเก็บไว้เงียบๆ ภาพ ซ้าย ภาพลายเส้นแม่นาคพระโขนงโดยศรีสมิทประกอบเรื่อง นางนาคพระโขนง ของ ประภาศรี ในหนังสือพิมพ์ไทยใหม่วันจันทร์ ฉบับวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 ภาพจาก เปิดตำนานแม่นาคพระโขนง โดยอเนก นาวิกมูล พ.ศ. 2549 ขวา นางพิมพิลาไลยจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนที่ระเบียงคดรอบวิหารหลวงพ่อโต วัดป่าเลไลยก์ จังหวัดสุพรรณบุรี จิตรกรผู้วาดภาพเมืองสิงห์จันทร์ฉายเมื่อ พ.ศ. 2550 ตำนานที่ถูกเล่าคู่มากับเรื่องราวของแม่นาคพระโขนง คือ ปั้นเหน่งแม่นาค จากชิ้นส่วนกระดูกหน้าผากของนางนาค ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี สะกดวิญญาณโดยเจาะกะโหลกแม่นาคทำเป็นปั้นเหน่ง เก็บไว้ที่วัดระฆังโฆสิตาราม ก่อนจะถูกเปลี่ยนมืออีกหลายทอดจนตามหาของจริงไม่เจอเสียแล้ว ปั้นเหน่ง คือเครื่องรางที่ทำจากกระดูกหน้าผากมนุษย์ หรือส่วนกลางกะโหลกศีรษะ ความหมายทางความเชื่อคือการย่อหัวกะโหลกเป็นชิ้นเดียว เพื่อหวังผลทางไสยศาสตร์สะดวกต่อการพกพา ที่สำคัญคือการสะกดวิญญาณเจ้าของชิ้นส่วนนั้น ภาพ ลายเส้นแม่นาคพระโขนงโดยศรีสมิทประกอบเรื่อง นางนาคพระโขนง ของ ประภาศรี ในหนังสือพิมพ์ไทยใหม่วันจันทร์ ฉบับวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 ภาพจาก เปิดตำนานแม่นาคพระโขนง โดยอเนก นาวิกมูล พ.ศ. 2549 ตำนานปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนง เรื่องราวของปั้นเหน่งแม่นาคยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่า พระเถระชั้นผู้ใหญ่อย่างสมเด็จพระพุฒาจารย์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องผีสางชาวบ้านจริงหรือ ทั้งนี้หลักฐานที่เล่าถึงเรื่องนี้ตรงๆ คือหนังสือชีวประวัติของท่านเรียบเรียงโดยมหาอำมาตย์ตรีพระยาทิพโกษา สอน โลหะนันท์ ที่อ้างว่าอาศัยข้อมูลจากคนเก่าๆ เจ้านายฝ่ายวังหลังได้บรรยายถึงความเฮี้ยนของผีแม่นาคว่า ครั้นเมื่อนางนาคพระโขนงตายทั้งกลม ปีศาจของนางนาคกำเริบ เขาลือกันต่อมาว่าปีศาจนางนาคเป็นรูปคนช่วยวิทย์น้ำเข้านาได้ พระยาทิพโกษาเล่าต่อว่าผีแม่นาคเที่ยวรังควานหลอกคนตามคลองพระโขนงจนคนไม่กล้าผ่านแถวนั้น ตกเย็นช่วงตะวันรอนต้องมีคนเห็นเธอโหนตัวบนต้นโพธิ์บ้าง ต้นไทรบ้างพระในวัดละแวกนั้นยังโดนหลอกหมอผีมาตั้งพิธีปราบก็ถูกหลอกกลับมาหลายคน เมื่อสมเด็จพระพุฒาจารย์ทราบเรื่อง ท่านก็ไปค้างที่วัดมหาบุตรเพื่อจะกำราบผีร้ายตนนี้ พอตกค่ำท่านไปนั่งปากหลุมแล้วเรียกนางนาคขึ้นมาสนทนากัน จากนั้นเจาะเอากระดูกหน้าผากนางนาคที่เขาฝังไว้มาได้ แล้วท่านมานั่งขัดเกลาจนเป็นมัน ท่านนำขึ้นมาวัดระฆังท่านลงยันต์เป็นตัวอักษรไว้ตลอด เจาะเป็นปั้นเหน่งคาดเอว หัวเข็มขัด ไปไหนท่านก็เอาติดเอวไปด้วยปีศาจในพระโขนงก็หายกำเริบซาลง ภาพ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี เมื่อสมเด็จพระพุฒาจารย์ชราภาพท่านมอบปั้นเหน่งนั้นแก่หม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลัน หม่อมเจ้าทัดเสนีวงศ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม กับพระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญอิศรางกูร ต่อมาพระพุทธโฆษาจารย์มอบให้เจ้านายพระองค์หนึ่ง ไม่ระบุว่าเป็นใครรู้ตัวอีกทีปั้นเหน่งก็อยู่ในครอบครองของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่วังนางเลิ้งแล้ว อเนกนาวิกมูลนักเขียนและนักประวัติศาสตร์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์พ.ศ. 2563 ได้แกะรอยเส้นทางของเครื่องรางนี้ต่อจนทราบว่า กรมหลวงชุมพรทรงได้รับปั้นเหน่งนางนาคมาจาก พระอาจารย์พริ้งแห่งวัดบางปะกอกฝั่งธนบุรีพระอาจารย์ด้านไสยศาสตร์คนสำคัญของพระองค์ เรื่องราวต่อจากนั้นอเนกเล่าไว้ในหนังสือเปิดตำนานแม่นาคพระโขนงความว่า ปั้นเหน่งแม่นาคเคยตกอยู่กับกรมหลวงชุมพร เคยสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้หม่อมแจ่มได้กลิ่นเหม็นอบอวล สุดท้ายกรมหลวงชุมพรบอกว่า แม่นาคลาไปเกิดแล้ว เหลือกระดูกตกอยู่กับนายเทียบอุทัยเวชคนเก่าคนแก่ของวังนางเลิ้งจากนั้นการสอบสวนก็ตีบตันไม่ทราบจะไปหาตัวนายเทียบได้อย่างไร ภาพ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงฉายในปีพ.ศ. 2450 ถึงอย่างนั้นอเนกก็ยังไม่ละความพยายามตามสืบจนพบข้อมูลจากหนังสืองานศพ หม่อมเมี้ยน หม่อมคนหนึ่งของกรมหลวงชุมพรหม่อมเมี้ยนเป็นพี่สาวของหม่อมแจ่ม ผู้สัมผัสฤทธิ์ปั้นเหน่งมาแล้ว กับนายเทียบทำให้ได้เบอร์ติดต่อหลานชายนายเทียบมาคือ คุณวินัยถาวรประเสริฐ ก็โทรไปคุยคุณวินัยบอกว่าเคยได้จับต้องกระดูกนั้นเล่น ไม่รู้สึกกลัวอันใดเพราะถือว่าแม่นาคเขาลาไปเกิดนานแล้ว กระดูกดังกล่าวเคยอยู่ที่ศาลกรมหลวงชุมพร แล้วย้ายไปอยู่วัดโพธิ์แล้วสูญหายไปอย่างไม่มีร่องรอย คุณวินัยอ้างว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเล่าต่อๆกันมาว่าหลังจากกรมหลวงชุมพรบอกว่า แม่นาคเขาไปเกิดแล้ว พระองค์ก็เก็บป้าเหน่งไว้โดยไม่ทรงนำมาคาดเอวอีก ก่อนวัตถุชิ้นนี้จะไปอยู่วัดโพธิ์หลังมีการขายวังนางเลิ้งให้กรมยุวชนทหารบกสร้างเป็นโรงเรียนพณิชยการพระนคร ปัจจุบันคือคณะบริหารธุรกิจและคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นายเทียบ นี่เองที่ขนของ รวมถึงป้าเหน่ง จากศาลกรมหลวงชุมพรไปยังวัดโพธิ์จากนั้นวินัยก็ไม่ทราบข้อมูลหัวเข็มขัดจากกระดูกหน้าผากแม่นาคพระโขนงอีกเลย ไม่ได้สาบสูญเพียงถูกครอบครองเงียบๆ อเนกยังเผยอีกข้อมูลน่าสนใจเมื่อร่องรอยของป้าเหน่งปรากฏอีกครั้งในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวัน ฉบับวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2548 สันติ เศวตวิมลผู้เขียนบทความดังกล่าวเล่าว่าตนเคยมีโอกาสได้เห็น หน้าผากแม่นาคพระโขนง เมื่อ 30 ปีก่อนวัตถุนั้นอยู่ในครอบครองของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัพพรหรือ องค์ชายกลาง ที่เล่าประทานว่าได้รับมาจาก เสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพร พระประยูรญาติฝ่ายมารดาแปลว่าป้าเหน่งนางนาคที่เชื่อกันว่าอยู่วัดโพธิ์ก่อนอันตรธานไปนั้น ความจริงคือได้ตกทอดมาอยู่กับองค์ชายกลาง คำถามคือหลังพ.ศ. 2534 ปีที่องค์ชายกลางสิ้นพระชนม์วัตถุสำคัญข้างต้นไปอยู่กับใครต่อ การสืบหาป้าเหน่งของอเนกคงเป็นที่โจษจันอยู่ไม่น้อยเพราะวันที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2549 อเนกได้รับการติดต่อและความอนุเคราะห์อย่างสูงจากบุคคลไม่ขอระบุนามท่านหนึ่ง พาไปหาผู้อาวุโสอีกท่านที่ขอสงวนตัวตนเช่นกัน ซึ่งผู้อาวุโสท่านนั้นเน้นย้ำกับอเนกว่าสิ่งที่จะให้ชมนี้ตัวท่านเองก็ไม่ขอยืนยันว่าเป็นป้าเหน่งแม่นาคจริงๆเพราะพิสูจน์ได้ยาก สิ่งที่อเนกได้ชมในวันนั้นเป็นวัตถุสีน้ำตาลอ่อนเจือเหลืองวางอยู่ในตู้ กว้างและยาวประมาณ 5 คูณ 7 เซนติเมตร หนาประมาณกะลามะพร้าวทรงสี่เหลี่ยมคางหมูด้านนูนขัดเรียบเป็นมันมีอักขระขอมจารึกอย่างสวยงาม 5-6 แถวผู้อาวุโสบอกว่าเป็นเรื่อง บารมีสิบทัศหรือทศบารมีส่วนด้านในไม่มีรอยจารึกถูกเจาะสามรูสำหรับร้อยเชือกเจ้าของท่านถือวัตถุนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ อเนกเล่าว่า เมื่อรู้อยู่แก่ใจว่าครั้งหนึ่งเจ้าของศาลนี้เคยเดินเหินได้ในอดีต ก็ทำให้รู้สึกกริ่งเกรงไม่บังอาจไปจับเล่นหรือจนแม้ถ่ายรูป อัดเสียงอาศัยแต่การจดจำ สรุปว่าหากปั้นเหน่งแม่นาคมีจริง วัตถุในตำนานนี้ตกทอดมายังหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลัน กับพระพุทธโฆษาจารย์ก่อนมาถึงหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกและพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้ครอบครองท้ายสุดที่มีหลักฐานยืนยัน ส่วนชิ้นที่อเนกได้ชมจะเป็นปั้นเหน่งของแม่นาคพระโขนงจริงหรือไม่นั้น แม้แต่เจ้าตัวและเจ้าของคนปัจจุบันยังไม่ขอยืนยัน และไม่น่าจะเกิดการพิสูจน์ความจริงให้เราทั้งหลายได้คลายสงสัยด้วย คงต้องตามแต่วิจารณญาณของผู้อ่านแล้ว ภาพ รูปปั้นแม่นาคพระโขนงภายในศาลแม่นาค ข้างป่าช้าวัดมหาบุตรอเนกนาวิกมูลถ่ายเมื่อยังอยู่ในศาลที่มุงหลังคาด้วยสังกะสี วันอาทิตย์ที่วันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2521 ภาพจาก เปิดตำนานแม่นาคพระโขนง โดยอเนกนาวิกมูล พ.ศ. 2549